จะกล่าวนะเป็นกลอนนะจะสอน วินัยละนาคเอ๋ยจำไว้ อย่าได้กังขา จำใส่ในจิต สิให้ติดกายา เมื่อบรรพชาจะได้ไม่ผิดก็วินัย เมื่อบวชเป็นพระ อย่าได้ละปฏิบัตินะให้เคร่งให้ครัด ตามที่ขานไข สิกขาของพระ นั้นนะมากมาย ท่านห้ามเอาไว้เพราะมันไม่ดีไม่งาม เคยเห็นหลายครั้งบางวัดก็ดัง กระชอนมาอาศัยจีวรนะ อย่างไม่เกรงขามไม่กลัวอาบัติ ไม่กลัวจะขัดศีลธรรม ไม่กลัวบาปกรรม ไม่มีวินัย